สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR ครับวันนี้ผมมีความภูมิใจที่อยากนำเสนอรถทั้งสองคันนี้ที่อยู่ข้างๆผมนี่นะครับทางด้านซ้ายมือของเรานะครับนี่คือ Honda Freed แต่ไม่ใช่ Honda Freed ธรรมดาครับอันนี้เรียกว่า Honda Freed Spike ครับ Freed Spike คืออะไรเป็น Freed ตัวนอกครับที่เหมือน Honda Freed เหมือนกันประตูสไลด์ไฟฟ้าเหมือนกันทั้งสองข้างเหมือนกันที่สำคัญกว่านั้นมีเบรกซิ่งด้วยหลังคาแก้วนี่มีครบเลยภายใน Alcantara เดี๋ยวเราไปเจาะลึกทีละคันครับส่วนด้านขวามือของผมนะครับนี่คือแจ๊สใช่ไหมฮะใช่ครับใช่มันเหมือนแจ๊สนะแต่จริงๆแล้วครับรถรุ่นนี้ครับมันคือ Honda Fit ที่เราทำขึ้นมาแล้วกันนะจะบอกว่า Fit แท้คงไม่ใช่นะครับเป็นตัว เอส วี กระจังหน้า Minor Change กันชนหน้า Minor Change ที่เป็นตัวท็อปมาพร้อมกับ Panoramic Roof หรือหลังคาแก้วนั่นเองครับ Panoramic Roof คือการที่แหงนหน้าขึ้นไปแล้วเป็นกระจกหมดเลยไม่ใช่ Sunroof ไม่ใช่ Moonroof Sunroof Moonroof มันสามารถเปิดได้ใช่ไหมไอ้ตัวนี้เปิดไม่ได้นะครับเข้าไปถึงปุ๊บเป็นหลังคาแก้วสว่างจ้าเลยจ้ะพี่น้องจ๋าและสีเป็นสี Japan ครับมีช่วงหนึ่งที่ประเทศไทยน้ำท่วมหนักในปี ห้าสี่ ทาง Honda ครับเขาผลิตในบ้านเราแต่ไอ้รถรุ่นนี้ครับมันโดนน้ำท่วมทั้งหมดทำยังไงก็ต้องสั่งแจ๊สเมืองนอกเข้ามาในเมืองไทยครับมันเลยเป็นสีนี้ถ้าทุกท่านเห็นสีนี้เป็นสัญลักษณ์ของปีน้ำท่วมนั่นเองนะครับแต่รถคันนี้ไม่ได้น้ำท่วมนะครับผมหมายความว่าเป็นรถที่นำเข้ามาช่วงน้ำท่วมครับทั้งสองคันนี้ผมจะเจาะลึกอีกทีครับใน YouTube ของเราครับติดตามได้ในช่อง YouTube Channel ของเราครับชื่อช่องว่า DCAR Channel หรือเพจ Facebook ของเราครับพิมพ์คำว่า DCAR D Dog ขีดกลางและ C A R ครับมีรายละเอียดทั้งสองคันนี้อยู่ในนี้และที่สำคัญนะครับทั้งสองคันนี้ฟรีดาวน์ครับเรามาคุยกันครับบ๊ายบาย